มันไม่ง่ายนะบอกว่าด่วนจัดพวก
สวัสดีค่ะ กลุ่มวิจัยของดิฉันได้ทำเครื่องคลุกและอัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่มา กลุ่มดิฉันได้ลงพื้นที่ทำการศึกษาข้อมูลนะคะ ณ บ้านโนนขุย ตำบลหนองหลัก อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้พบว่าหมู่บ้านโนนขุยได้มีการทำการปศุสัตว์นะคะ และเกษตรกรรมเป็นจำนวนมากนะคะ ปัญหาที่พบนะคะ ก็คือเกษตรกรได้มีการใช้ปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมากนะคะ เลยส่งผลกระทบถึงต้นทุนนะคะ กลุ่มของดิฉันเลยคิดค้นเครื่องคลุกและอัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อตอบสนอง และตอบโจทย์ให้แก่เกษตรกรหมู่บ้านโนนขุยนะคะ เพื่อประหยัดต้นทุน นะคะ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อออกแบบเครื่องคลุกและอัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ 2. เพื่อหาประสิทธิภาพเครื่องคลุกและอัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ 1. ได้เครื่องคลุกและอัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ใช้ผลิตเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ ที่มีประสิทธิภาพ 2. ชุมชนสามารถนำเครื่องคลุกและอัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ไปใช้ประโยชน์ในการเกษตร 3. ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมี
ต่อไปเรามาดูระบบควบคุมการทำงานกันนะคะ นี่ก็จะเป็นจอ LCD นะคะ บอก ตอนนี้ก็จะบอกการปรับค่า เวลาการคลุกปุ๋ยนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่ม Start นะคะ การทำงาน แล้วก็เป็นปุ่ม Stop หยุดการทำงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็น volume การตั้งค่าระยะเวลาในการผสมและการอัดนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่มฉุกเฉินนะคะ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์นะคะ เพื่อตัดการทำงาน ค่ะเรามาดูการ ตั้งค่าระยะเวลาในการผสมและการอัดกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็น Cycle Mixer ก็จะเป็นการคลุกปุ๋ยค่ะ เราปรับไปที่5นะคะ แล้วก็กด Start ต่อไปก็จะเป็นระยะเวลาในการอัดนะคะ ตั้งที่15ก็เสร็จแล้วก็กด stop เป็น15ต่อไปก็จะเป็น เช็คว่ามีปุ๋ยอยู่ในถังหรือเปล่านะคะ ก็จะขึ้น ระยะ ค่ะ นี่ก็คือระยะ การตรวจจับปุ๋ยได้แล้วนะคะ แล้วก็ กด start เลยค่ะ
ค่ะ ระบบคลุกก็จะเริ่มทำงานนะคะ โดยปั๊มน้ำนะคะ ก็จะดูดน้ำมาฉีดจนกว่าความชื้นจะได้ 75% นะคะ ปั๊มน้ำถึงจะตัดการทำงานนะคะ กระบะก็เริ่ม รับปุ๋ยมาที่ 0.5 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการตะแคงปุ๋ยลงมาในยัง
กระบวนการอัด
กระบวนการอัดนะคะ นี่นะคะ ปุ๋ยก็จะออกมาเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ
กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ